สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะนำท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปชมสถานีศรีกรีฑาค่ะ จากเดิมที่สถานีรถไฟสายสีเหลืองนี้นะคะ เปิดบริการตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะจำนวน สิบสาม สถานีนะคะ จากหัวหมากตรงไปถึงสำโรงค่ะ ดิฉันก็ได้ไปนั่งมาแล้วนะคะ ไปนั่งมาแล้วสองครั้งนะคะ นั่งตั้งแต่สถานีหัวหมากจนถึงสถานีสำโรง แล้วก็ นั่งจากสถานีสำโรงกลับมาที่สถานีหัวหมากนะคะ ดิฉันไปนั่งนะคะ นั่งทุกมุมเลยค่ะ บนตัวรถนะคะ รถไฟสายสีเหลืองนะคะ จะมีนะคะที่นั่งไหมคะนะคะ ที่นั่งไม่เยอะนะคะ แล้วก็จะมีที่แบบต่อเชื่อมต่อของขบวนนะคะ ก็จะมีที่เชื่อมต่อก็จะเป็นแบบเหมือนกับ เอ่ออะไรนะเขาเรียกพลาสติกหรืออะไรไม่ทราบนะคะ มันจะมีความเอียงไปเอียงมาเอียงไปเอียงมาเวลารถเลี้ยวนะคะ มันดีค่ะ ดิฉันไปนั่งรถไฟสายสีเหลืองนะคะ โดยที่ดิฉันนะคะ ไปนั่งหน้าขบวนค่ะ พอถึงสถานีไหนนะคะ ดิฉันก็ถ่ายทุกสถานีเลยค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาไปนั่งรถไฟสายสีเหลืองสถานีแยกลำสาลี อันนี้ จากด้านบนของที่พักนะคะ ดิฉันถ่ายให้ดูนะคะ สถานีแยกลำสาลีนะคะ นี่ที่ยาวๆอยู่นะคะ ก็พอดีนะคะว่า ดิฉันอยู่ใกล้ๆกับสถานีแยกลำสาลีนะคะ ก็เลยมีโอกาสค่ะ วันนี้ นัดแนะกับท่านผู้ชมมาไว้ว่าจะพาไปสถานีศรีกรีฑานะคะ สถานีศรีกรีฑาเป็นสถานีที่มีความสูงมากๆค่ะ เพราะว่าตั้งแต่สร้างตัวสถานีนะคะ จนกระทั่งสถานีแล้วเสร็จปรากฏว่านะคะ ดิฉันยังไม่เคยไปสถานีศรีกรีฑาเลยค่ะ วันก่อนนะคะ ได้นั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปที่รถ แอร์พอร์ต เรลลิงก์ ที่ใกล้ๆกับสถานีหัวหมาก เดี๋ยวจะนำคลิปมาให้ชมกันนะคะ แต่วันนี้ขอนั่งรถไฟฟ้าจากสถานีแยกลำสาลีไปสถานีศรีกรีฑานะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศตั้งแต่ ทางที่ดิฉันเดินจากที่พักนะคะ ซึ่งเป็นแยกสวนสนนะคะ เราจะเดินตรงไปนะคะ ไปที่แยก ศรีนครินทร์กับที่ตัดกับ ถนนรามคำแหงตรงนั้นนะคะ เขาจะเรียกว่าแยกลำสาลีค่ะ แยกลำสาลีตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ เปิดให้บริการแล้วนะคะ ตรงนี้ทางด้านข้างจะเป็นตัวฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ จะเป็นที่พักที่โดยสารของสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง แล้วก็ขณะเดียวกันนะคะ สถานีรถไฟฟ้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีการเชื่อมต่อกับสายสีส้ม สายสีส้มเนี้ยนะคะ ก็จะไปยังศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะให้ชมกันนะคะว่าอยู่ตรงไหนของตัวสถานีนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปค่ะ เห็นไหมคะด้านข้างนะคะ ด้านข้างของสถานีรถไฟฟ้านะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ จะเป็นที่ก่อสร้างของสถานีต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ มีทั้งที่เป็นออฟฟิศ แล้วก็ตัวที่เป็นทางเดินนะคะ เราก็จะเดินไปจนสุดทางนี้แล้วค่ะ ตอนนี้ทางเดินฝั่งนี้นะคะ ก็กำลังก่อสร้างอยู่ ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จนะคะ ทางเดินนี้นะคะ จะมีผู้คนนะคะ ตั้งแต่เปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ย จะมีผู้คนเนี่ยไปใช้บริการเยอะมากๆค่ะ เพราะว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ย เป็นการที่นำรถโมโนเรลนะคะ มาใช้เป็นแห่งแรกในประเทศไทยนะคะ คนก็เลยตื่นเต้นกันน่าดูเลยนะคะ แต่ละคนก็เดินทางจากบ้านเดินทางจากที่พักของตัวเอง ไปยังรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ เพื่อไปใช้บริการกันค่ะ เราจะเดินกันต่อนะคะ เดินกันไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะถึงแยกลำสาลีนะคะ บริเวณนี้นะคะ เราจะเห็นว่าพนักงานซึ่งก่อสร้างเนี่ยกำลังก่อสร้างกันอยู่นะคะ บริเวณนี้นะคะ ดิฉันไม่แน่ใจว่าเขาส่งมอบงานแล้วหรือยังนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ พนักงานที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็ก่อสร้างอยู่นะคะ ตัวบริเวณที่เป็นสถานีรถไฟฟ้าก็เปิดใช้บริการนะคะ แต่ด้านล่างก็กำลังทำงานกำลังก่อสร้างกันนะคะ จนกว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วก็มีการส่งมอบงานนะคะ น่าจะเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ เขาก็คืนพื้นที่ให้กับถนนเรียบร้อยแล้วค่ะ เดิมก็จะเป็นการก่อสร้างของรถไฟฟ้า แล้วก็การก่อสร้างต่างๆเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ก่อสร้างอยู่เต็มสมุดนะคะ ดิฉันก็ได้ถ่ายความคืบหน้าตรงนี้นะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ ทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์เลยนะคะ ดิฉันก็ มีโอกาสนะคะ ได้มาถ่ายทำตรงนี้ตลอดตลอดเลยนะคะ เพราะว่าดิฉันมาพักอยู่แถวนี้นะคะ ก็จะได้เห็นความคืบหน้านะคะ ตั้งแต่ตัวสถานีกำลังก่อสร้างนะคะ ค่อยๆคืบหน้าไปคืบหน้าไปนะคะ จนกระทั่งนะคะ ใกล้จะแล้วเสร็จนะคะ จนกระทั่งสถานีเปิดใช้บริการ แต่ด้านล่างยังไม่แล้วเสร็จดีนะคะ สถานีเปิดใช้บริการนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะคะ สถานีแยกลำสาลีเปิดวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพั ห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งสถานีหัวหมากจนถึงสถานีสำโรงเนี่ยนะคะ เปิดใช้บริการตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ถึงแยกลำสาลีแล้วนะคะ ทุกท่าน แยกลำสาลีตรงนี้นะคะ จะเป็นถนนศรีนครินทร์นะคะ ตัดกับถนนรามคำแหงค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเดินขึ้นสถานีนะคะ เรามองไกลๆนะคะ เป็นสถานีแยกลำสาลีนะคะ ตรงนี้เป็นจุดตัดนะคะ ระหว่างถนนศรีนครินทร์นะคะ กับถนนรามคำแหงนะคะ ถ้าเราตรงไปเนี่ย ตรงไปทางด้านนี้นะคะ เป็นถนนศรีนครินทร์นะคะ ถ้าตรงไปเนี่ย เราจะไปทาง Airport Rail Link แล้วก็ไปทางแยกพัฒนาการ แล้วไปทางแยกอ่อนนุชนะคะ มาถึงสถานีแยกลำสาลีแล้วค่ะ นี่เป็นบริเวณด้านล่างของตัวสถานีนะคะ ดิฉันนะคะจะขึ้นลิฟต์ไปนะคะ ขึ้นลิฟต์ไปชั้นสามนะคะ ขึ้นไปยังตัวสถานีค่ะ เพราะว่าเหตุที่ขึ้นลิฟต์เพราะว่าดิฉันปวดเข่านะคะ เข่าไม่ดีค่ะ ก็เลยขึ้นลิฟต์นะคะ เอ่อ จำเป็นต้องโดยสารโดยลิฟต์นะคะ เพราะว่าเวลาเดินลงบันไดเดินขึ้นบันไดเนี่ยค่ะ หัวเข่าจะมีปัญหามากนะคะ ขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ ขึ้นสู่ตัวสถานีแล้วค่ะ นี่เป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าของสถานีแยกลำสาลี ก็เห็นรถสายสีเหลืองผ่านพอดีค่ะ ก็เลยถ่ายนะคะ นี่ไปทางนี้เขาจะไปสถานีบางกะปิค่ะ ไปต่อนะคะ เดินไปต่อเดินเข้าสู่ข้างในนะคะ เราจะไป เอ่อ ไปใช้บริการสถานีของ แยกลำสาลีของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ เราจะไปสถานีศรีกรีฑาค่ะ จะไปดูว่าความสูงที่เขาว่าสูงมากนะคะ สูงขนาดไหนนะคะ เขาบอกว่าสูงยกระดับก็คือคล่อมทางด่วนนะคะ สูงมากๆนะคะ ดิฉันจะถ่ายทำมาให้ดูนะคะว่าสูงขนาดไหนนะคะ มาถึงตัวสถานีแล้วค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะไป เอ่อ รับบัตรโดยสารนะคะ ในการที่จะใช้บริการบัตรโดยสารเนี่ยใช้ได้สองแบบนะคะ ก็คือแบบที่เราใช้บริการบัตรโดยสาร รับจากตัวพนักงานนะคะ หรือนะคะเราสามารถมากดตรงนี้ได้เลยนะคะ ดิฉันก็มาใช้บริการโดยการกดบัตรโดยสารตรงนี้นะคะ แต่รอคนใช้บริการก่อนหน้าดิฉันก่อนนะคะ ที่เขากดบัตรโดยสารค่ะ ถึงคิวแล้วค่ะ ดิฉันก็จะกด บัตรโดยสารนะคะ ไปสถานีศรีกรีฑานะคะ อันนี้เป็น ผู้โดยสารก่อนหน้านะคะ เขากดบัตรไปก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะกดในส่วนของดิฉันนะคะ หลังจากเขากดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันจะกดของดิฉันแล้วค่ะ ไปสถานีศรีกรีฑานะคะ เรากดตรงนี้นะคะ แล้วก็บัตรโดยสารก็จะตกลงมาตรงนี้นะคะ ดิฉันก็รับบัตรโดยสารมาแล้วค่ะ รับมาเสร็จปุ๊บนะคะ ดิฉันก็จะเดินเข้าไปสู่ด้านในค่ะ เช่นเดิมนะคะ เมื่อเรา เอ่อให้บัตรโดยสารนะคะ แตะตรงนี้แล้วก็เข้าไปด้านในนะคะ ดิฉันก็จะดูว่าทางไหนไปทางไหนนะคะ ทางนี้ไปสถานีลาดพร้าวนะคะ อีกฝั่งหนึ่งไปสำโรงนะคะ ดิฉันต้องเลือกขึ้นที่ฝั่งไปสำโรงค่ะ เพราะว่าดิฉันจะไปสถานีศรีกรีฑานะคะ จากสถานีแยกลำสาลีนี่นะคะ ถ้าไปฝั่งสำโรงเนี่ย มันก็จะ ผ่านสถานีศรีกรีฑา ผ่านสถานีหัวหมากนะคะ จนไปถึงสถานีสำโรงนะคะ สามารถที่จะนั่งไป เที่ยวนะคะ หรือว่าไปชมบรรยากาศ หรือว่าไปช้อปปิ้งนะคะ หรือว่าไปจับจ่ายใช้สอยได้เลยนะคะ ทางสำโรงก็จะผ่านทางซีคอนสแควร์นะคะ แล้วก็สถานีศรีเอี่ยมนะคะ ซึ่งสถานีศรีเอี่ยมเนี่ยจะมีอาคารจอดรถนะคะ จอดแล้วจร ลานใหญ่ ตึกใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะไปถ่ายทำมาให้ดูนะคะว่าสถานีศรีเอี่ยมเนี่ยมีอาคารจอดแล้วจรนะคะ หลายชั้นมากๆค่ะ เวลาดิฉันผ่านเนี่ยนะคะ ดิฉันเห็นแต่ดิฉันไม่ได้แวะที่สถานีศรีเอี่ยมนะคะ หรือไม่ได้แวะที่ซีคอนสแควร์ ซึ่งส, สถานีที่เป็นซีคอนสแควร์เนี่ยจะอยู่ที่สถานีสวนหลวงรเก้านะคะ เราก็สามารถที่จะลงสถานีสวนหลวงรเก้าได้เลย อันนี้เป็นสถานีแยกลำสาลี เราเตรียมนะคะ เตรียมที่จะเดินทางไปสถานีศรีกรีฑา ระหว่างรอรถนะคะ ดิฉันก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ตอนสี่โมงเย็นค่ะ ตอนสี่โมงเย็นของเมื่อวานนะคะ ดิฉันก็ไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ระหว่างที่รอนะคะ รออยู่ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ ในช่วงเย็นๆนะคะ เอ่อ เขาจะมีป้ายนะคะ ว่าอีกห้านาทีนะคะ ขบวนรถจะเข้ามานะคะ ขบวนรถที่จะเข้ามาก็มาจาก เอ่อ สถานีบางกะปินะคะ แล้วก็เราก็รอไปนะคะว่าจากสถานีบางกะปินะคะ อีกห้านาทีก็จะเข้ามาเทียบชานชาลาตรงนี้นะคะ เราก็ระหว่างรอเขาก็ประกาศว่านะคะ ในการรอเนี่ยผู้โดยสารนะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้ว มาแล้วค่ะ ดูนะคะ เอ่อ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ขับเคลื่อนนะคะ ด้วย รางนะคะด้านข้างนี่ สองขบวนนะคะสวนทางกันนะคะสวนทางกันระหว่างทางไปแล้วก็ทางมาทางที่มาจากสำโรงแล้วก็ทางที่มาจาก เส้นเดอะมอลล์บางกะปินะคะมาสวนทางกันที่สถานีแยกลำสาลีพอดีค่ะดิฉันก็ได้เวลานะคะเดินทางแล้วก็เข้าไปในขบวนรถค่ะจะเห็นได้ว่าในวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะผู้คนเยอะแยะมากมายเลยจริงๆนะคะพอดีว่าทุกคนนะคะเขาก็มาใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกันนะคะเพราะว่า รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยเป็นรถโมโนเรลนะคะแห่งแรกเขาก็ ตื่นเต้นแล้วก็มาใช้บริการกันนะคะดิฉันก็ถ่ายจากด้านบนนะคะเนี่ย ด้านบนที่เราเดินทางผ่านนะคะ บนเส้นทางถนนศรีนครินทร์นะคะซึ่งเราเดินทางผ่านมานะคะเดินทางจากสถานีแยกลำสาลีนะคะมาสู่ถนนศรีนครินทร์นะคะจะเห็นได้ว่าด้านล่างเนี่ยนะคะเป็น เส้นทางที่นี่ทางยกระดับที่ว่า ยกระดับแล้วก็เราก็สร้างคล่อมทางยกระดับนะคะมันก็เลยสูงมากๆนะคะ ทางที่เป็นสถานีของสถานีศรีกรีฑาเนี่ยนะคะเราสร้างคล่อมทางยกระดับนะคะตัวสถานีก็เลยสูงกว่าสถานีอื่นๆมากเลยค่ะ พอดิฉันไปถึงตัวสถานีเนี่ยนะคะดิฉันก็ลงที่ ตัวสถานีนะคะเดี๋ยวดิฉันจะลงแล้วนะคะให้ดูภายในสถานีนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะดิฉันเดินลงมาแล้วค่ะถึงสถานีศรีกรีฑาแล้วนะคะ เดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะเพียงหนึ่งสถานีค่ะจากบริเวณสถานีแยกลำสาลีนะคะเดินทางมาทาง หัวหมากนะคะเป็นสถานีศรีกรีฑาค่ะรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะก็เคลื่อนขบวนไปแล้วนะคะเขาจะมุ่งหน้าไปสำโรงนะคะ แล้วก็พอไปถึงนะคะรถขบวนนี้ก็จะมุ่งหน้ากลับมายังสถานีภาวนานะคะอันนี้เป็นจุดที่เป็นสถานีศรีกรีฑานะคะดิฉันอยู่บนตัวสถานีดิฉันถ่ายลงไปด้านล่างนะคะจะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยรถคันนิดเดียวนะคะ ดิฉันก็เดินรอบๆบริเวณสถานีศรีกรีฑาค่ะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็เป็น แผนที่นะคะเส้นทางที่บอกว่าจะไปสถานีไหนบ้างนะคะตรงนี้นะคะจะถ่ายไปให้ดูนะคะด้านล่างเห็นไหมคะด้านล่างรถคันนิดเดียวค่ะตัวสถานีนะคะสูงมากๆดิฉันไปยืนอยู่นะคะบริเวณที่ เป็นขอบขอบของตัวสถานีนะคะ ดิฉันยืนด้วย แล้วก็ขาสั่นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสูงมากจริงๆนะคะ ดูสิคะ สูงจริงๆเลย ถ้าใครไม่ได้ไปยืนนะคะ บริเวณนี้นะคะ ซึ่งนะคะ บริเวณนี้พอเราไปยืนปุ๊บ เราจะรู้สึกโดยทันทีเลยค่ะว่ามันสูงมากๆนะคะ แล้วก็ไปยืนแล้วขาสั่นนะคะ ขาสั่นแล้วก็กลัวมากๆนะคะ แต่ก็ยอมถ่ายมานะคะ ยอมถ่ายบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้มาเที่ยวนะคะ ที่สถานีศรีกรีฑานะคะ มาดูว่าสถานีศรีกรีฑาของเรานะคะ บรรยากาศนะคะ ด้านบนสถานีเป็นยังไง ด้านล่างสถานีเป็นยังไงนะคะ ดิฉันไม่ได้เดินลงไปบริเวณด้านล่างนะคะ อันนี้เป็นจุดของตัวสถานีนะคะ ดิฉันก็ถ่ายรางรถไฟให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ ที่เป็นครีบของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ตรงนั้นแหละค่ะ จะเป็นรางที่เขาวิ่งนะคะ เขาจะวิ่งด้วยรางคล่อมนะคะ ก็เป็นคล่อมนะคะ คล่อมตัวรางไป แล้วก็บริเวณครีบสองครีบนะคะ เป็นตัวที่เขาใช้ขับเคลื่อนนะคะ ก็นี่ให้ดูนะคะ สูงจริงๆเลยค่ะ ดูรถนิดเดียวเลย สูงมากๆเลยนะคะ ดูดิฉันไปถ่ายก็ขาสั่นไปนะคะ ขาสั่นมากๆเลยค่ะ ตัวสถานีเนี่ยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสูงจริงๆเลยค่ะ สูงตั้งแต่พื้นดินนะคะ มาจนถึงตัวสถานีนะคะ ไม่รู้ว่าสูงประมาณกี่เมตรนะคะ น่าจะยี่สิบกว่าเมตรนะคะ สถานีศรีกรีฑานี้นะคะ เป็นสถานีรถไฟลอยฟ้านะคะ ในเส้นทางรถไฟฟ้ามหานครนะคะ สายสีเหลืองนะคะ ยกระดับเหนือถนนศรีนครินทร์นะคะ ในพื้นที่เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานครนะคะ จากข้อมูลนะคะ สถานีศรีกรีฑานะคะ จะเป็นสถานีที่สูงที่สุดนะคะ ในสถานีที่เป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เอ็ม อาร์ ที Yellow Line นะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ สถานีที่มีความสูงที่สุดในโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงนะคะ เพราะว่าต้องวิ่ง ข้ามถนนกรุงเทพกรีฑานะคะ จึงต้องยกระดับให้สูง เพื่อให้ข้ามไปได้นะคะ จากพื้นดินถึงชานชาลานะคะ มีความสูงถึง ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้า เมตรเลยทีเดียวนะคะ นี่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาอีกแล้วนะคะ เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ มีรถขบวนที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะ ผ่านมาทีละขบวนขบวนนะคะ ดิฉันก็ได้บรรยากาศแล้วก็ได้ถ่ายรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ในแต่ละขบวนนะคะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าขบวนรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยมีทั้งหมดกี่ขบวน ใครทราบบ้างคะ ทราบหรือเปล่าคะ เฉลยดีกว่าค่ะ ตามข้อมูลนะคะ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้นะคะ จะมีทั้งหมดนะคะ สามสิบ ขบวนค่ะ ตอนนี้ก็กำลังวิ่งนะคะ วิ่งออกมาแต่ละขบวนเขาก็จะปล่อยให้มาใช้บริการนะคะ ให้รถได้ใช้บริการแล้วก็รถได้ทดลองวิ่งนะคะ ในแต่ละขบวนแต่ละขบวนนะคะ โดยมีห้องควบคุมอยู่ที่สถานีใหญ่นะคะ ที่เขาใช้ควบคุมขบวนรถนี้นะคะ โดยที่ขบวนรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้นะคะ จะไม่มีคนขับนะคะ เป็นรถโมโนเรลไร้คนขับค่ะ แต่จะมีพนักงานของประจำรถอยู่นะคะ พนักงานในที่นี้นะคะ ก็จะคอยดูแลผู้โดยสารนะคะ ผู้โดยสารจะขึ้นจะลงอะไรอย่างนี้นะคะ เขาคอยดูแลความเรียบร้อยอยู่ค่ะ แต่เบื้องต้นเขาบอกว่า ตอนเปิดใหม่ๆ เขาจะให้พนักงานประจำตัวรถอยู่ก่อน แต่หลังจากนี้นะคะ เมื่อรถเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ แล้วก็เขาใช้ระบบควบคุมที่ได้มาตรฐาน แล้วก็ เป็น ไปตามมาตรฐานแล้วเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะปล่อยให้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้นะคะ เป็นรถไฟฟ้าไร้คนขับ แล้วก็พนักงานก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในตัวรถแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณนะคะ ด้านล่างที่เราจะลงไปนะคะ เราจะลงไปทางด้านล่างของตัวสถานีนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนบัตรโดยสารนะคะ ไปขึ้นอีกฝั่งนึงนะคะ ฝั่งที่จะกลับไปยังสถานีแยกลำสาลีนะคะ แต่ก่อนกลับนะคะ ดิฉันก็ถ่ายให้ดูในตัวของบริเวณอาคารโดยสารนะคะ อาคารโดยสารนะคะ ก็เหมือนกับอาคารทั่วๆไปที่เราไปใช้บริการมานะคะ แต่ดิฉันจะให้ดูนะคะ ทั้งทางขึ้นทางลง นี่ดิฉันให้ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นสิ่ง ก่อสร้างนะคะที่ มาจากตัวสถานีนะคะ ซึ่งเขายังเก็บไม่แล้วเสร็จนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นทางที่รถวิ่งผ่านนะคะ ซึ่งรถด้านล่างนะคะที่เราเห็นนะคะ จะเป็นทางถนนศรีนครินทร์นะคะ ซึ่งเป็นทางยกระดับนะคะ เราก็มีการสร้างคร่อมทางยกระดับนะคะ ทำให้ตัวสถานีสูงมากๆนะคะ แล้วก็บริเวณด้านล่างนะคะ เขาก็จะเป็นจุดที่เขากำลังเก็บนะคะ สิ่งก่อสร้างต่างๆนะคะ ที่ตัวสถานีก่อสร้างมาแล้วเสร็จ แล้วก็มาเอ่อน่าจะพักไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกไม่นานนะคะ เขาคงจะเก็บเรียบร้อยนะคะ ดิฉันให้ดูนะคะว่า ตัวสถานีสูงขนาดไหนนะคะ สูงมากนะคะ เขาบอกว่าสูงนะคะ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้า เมตรนะคะ ที่ดิฉันให้ฟังไปเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ตัวสถานีนะคะ เราก็จะเดินทางกลับแล้วค่ะ เราก็จะเข้าตัวสถานีนะคะ โดยดิฉันก็เข้าไปตัวสถานีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปรับบัตรโดยสารใหม่นะคะ เพื่อจะเดินทางกลับสู่สถานีแยกลำสาลีนะคะ ดิฉันก็ใช้เวลาพอสมควรทีเดียวค่ะ ที่มาให้ท่านผู้ชมได้ดูสถานีศรีกรีฑานะคะ ดิฉันก็ถามพนักงานว่าเดินกลับทางไหนคะ เขาก็บอกทางนี้ค่ะ เขาก็ชี้ให้ดู ดิฉันก็เดินนะคะ เดินเข้าสู่ตัวสถานีแล้วค่ะ แตะบัตรปุ๊บก็จะเข้าสู่ตัวสถานีนะคะ เราก็จะเลือกเส้นที่จะไปลาดพร้าวนะคะ เพื่อที่จะเดินทางกลับไปสถานี แยกลำสาลีนะคะ แต่นะคะ ดิฉันก็จะเดินทางต่อไปจนถึงสถานีบางกะปิค่ะ แต่ดิฉันจะให้ดูสถานีบางกะปิในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่ตัวสถานีศรีกรีฑานะคะ แล้วก็ไปจนถึงสถานี แยกลำสาลีนะคะ เดี๋ยวดิฉันขึ้นมาด้านบนแล้วก็จะรอรถเพื่อที่จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ก็ให้ชมบรรยากาศกันนะคะว่าช่วงเย็นๆนะคะ ตัวสถานีศรีกรีฑาซึ่งเป็นสถานีที่เป็นทางผ่านนี่นะคะ จะมีผู้คนไม่เยอะนะคะ แต่ตัวสถานีที่ผู้คนนะคะชอบไปก็จะไปยังศูนย์การค้านะคะ อย่างสถานีบางกะปิเนี่ยเยอะมาก แล้วก็สถานีที่จะไปสำโรงก็เยอะมากนะคะ นี่เราขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ นี่เมื่อกี้ดิฉันถ่ายจากชั้นสองนะคะ ที่ให้ดูสิ่งปลูกสร้างนะคะ หรือว่าสิ่งที่เป็นสิ่งก่อสร้างที่เขายังไม่ได้เก็บ แต่พอดิฉันขึ้นมาบนตัวสถานีเป็นชั้นที่สามนะคะ นี่จะเห็นว่าสูงมากๆนะคะ สูงจริงๆเลยนะคะ สูงแล้วก็ มีความหวาดเสียวนะคะ แล้วก็ยืนถ่ายไปก็ขาสั่นไปนะคะ สถานีนี้นะคะเป็นสถานีรถไฟลอยฟ้านะคะ ในเส้นทางรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองนะคะ ยกระดับเหนือถนนศรีนครินทร์นะคะ ในพื้นที่เขตบางกะปิกรุงเทพมหานครนะคะ เราจะได้ชมบรรยากาศไปแล้วนะคะว่าตัวสถานีเนี่ยสูงมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะ ต้องการมาชมสถานที่จริงนะคะ ก็สามารถนั่งรถไฟฟ้า สายสีเหลืองนะคะ มาลงที่สถานีศรีกรีฑาได้นะคะ จะได้ชมบรรยากาศสูงๆอย่างนี้ละค่ะ แล้วก็หวาดเสียวมากนะคะ หวาดเสียวน่าดูเลย เพราะว่าสูงจริงๆเลยนะคะ ดิฉันก็จะรอรถแล้วนะคะ รอรถเสร็จแล้วก็จะได้เดินทางไปยังสถานีบางกะปิต่อไปค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็ขอลากันไปก่อนนะคะ อี พี หน้าเดี๋ยวจะนำสถานีบางกะปิ แล้วก็เส้นทางที่จะไป ห้างสรรพสินค้านะคะ มาให้ดูกันนะคะ แล้วก็ปิดกันด้วยภาพตัวสถานีศรีกรีฑานะคะ บนตัวสถานีซึ่งสูงมากๆนะคะ ตัวสถานีสูงจริงๆค่ะ สูงจากพื้น ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้า เมตรนะคะ ยืนไปก็ขาสั่นไปนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ